ก็การแข่งขัน วอลเลย์บอลปรินเซสคัพกับชาเลนจ์คัพเนี่ย มีวัตถุประสงค์นะครับในการที่จะยกระดับ พัฒนากีฬา วอลเลย์บอลใน ภูมิภาคเอเชียนะครับ ให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นในกลุ่มของประเทศที่ กำลังพัฒนานะครับเราจะเห็นว่าทีมที่มาร่วมการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นทีมที่ไม่ได้อยู่ในระดับแนวหน้าของเอเชียนะครับอย่างเช่นดังดูของฮ่องกงอุซเบกิสถานนะครับ อินเดียมาเลเซียสิงคโปร์ อะไรพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มประเทศที่ กำลังพัฒนานะครับ ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของ การแข่งขันปรินเซสคัพแต่เดิมนะครับที่เราจัดขึ้นมาโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้พระราชทานถ้วยรางวัล ให้กับทีมที่ชนะเลิศเนี่ย ก็เพื่อที่จะยกระดับพัฒนา กีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยเราในช่วงย้อนหลังไปเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เราไม่ได้อยู่ในแนวหน้าเช่นเดียวกับประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็เลยจัดการแข่งขัน รายการนี้ขึ้นมาเพื่อจะพัฒนาทีมเรา ด้วยการเชิญ ประเทศต่างๆที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือว่าในกลุ่มสโมสรของประเทศที่อยู่ระดับที่พัฒนากว่าเราเนี่ยมาร่วมกันแข่งขันเพื่อยกระดับทีมเรานะครับเพราะฉะนั้นรายการนี้จึงเป็นรายการที่ จัดเพื่อ ยกระดับพัฒนา ศักยภาพของทีมวอลเลย์บอล ในทวีปเอเชียที่ยัง อยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ประเทศไทยเราเนี่ยในฐานะที่ผมก็รับผิดชอบเป็นประธาน สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งอาเซียนเนี่ย เราจะได้ทำหน้าที่ในการที่จะได้ พัฒนากีฬาในประเทศในกลุ่มที่ยังไม่พัฒนาด้วยนะครับ ครับสำหรับประเทศไทยเราทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันก็เป็นทีม U20 ที่เราเตรียมไว้สำหรับ ไปร่วมการแข่งขัน ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับเพื่อหา ตัวแทนทีม ในทวีปเอเชีย 4 ประเทศไปร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก ในอายุต่ำกว่า 20 ปีในปีหน้านะครับซึ่งตรงนี้เราส่งทีมนี้เข้าร่วมการแข่งขันก็เพื่อที่จะได้พัฒนาทีมของเรานะฮะในเท่ากับเป็นการซ้อมใหญ่นะครับสำหรับให้ทีมเรามีความพร้อมก่อนที่จะไปร่วมการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชียในต้น เดือน กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับผมคิดว่าก็จะทำให้ทีมเราได้ สามารถนำเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการแข่งขันครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีครับ